สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู วิธีการเลี้ยงปลานะครับ นี่ครับ บ่อปลาครับที่หลังบ้านครับ เลี้ยงไว้หลายบ่อครับ ครับ วิถีชนบทเราครับตามบ้านนอก อันนี้ก็เป็นบ่อปลานิลนะครับ บ่อปลานิล แล้วก็ปลาดุกเลี้ยงหอย มีหลายอย่างครับ นี่ครับ บ้านนอกเราน่าอยู่ครับ บ่อนี้ก็เลี้ยงมา ได้1 ปีแล้วครับ1 ปี เดี๋ยวก็จะจับขายแล้วครับ นี่ครับวันนี้มาหายูทูบเบอร์ครับกบนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาครับ ล้อมรอบไปด้วย ป่า ครับนี่ผักตบครับ ผักตบชวา ครับ เดี๋ยววันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปแรกครับผม สวัสดีครับ